เที่ยวนะครับแล้วก็ไปถ่ายภาพในสถานที่สำคัญต่างๆ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับมา Photoshop หรือพยายามหามุมหลบภาพให้ได้คือเสาไฟกับสายไฟ
ครับ อืม
สายเคเบิลสายไฟบางแห่งคือเยอะมากจริงๆนะครับแต่จากนี้ต่อไปที่แม่สายหากว่าเราไปท่องเที่ยวไม่ต้อง Photoshop หรือว่าหามุมหลบภาพกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับได้ทำการตัดเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายลงดินปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับและแก้ไขระเบียบสายไฟฟ้าสายเคเบิลสื่อสารเตรียมพร้อมในการพัฒนาเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยว นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดกิจกรรมตัดเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายแม่สายเมืองไม่มีสายเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์และแก้ไขระเบียบสายไฟฟ้าสายเคเบิลสื่อสารซึ่งเป็นอันตรายแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวและยังเป็นการแก้ไขปัญหาทางเดินเท้าที่คับแคบและป้องกันนกย้ายถิ่นมาเกาะบนสายไฟฟ้าเป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกปีที่ก่อให้เกิดความสกปรกเสี่ยงต่อโรคระบาดและโรคติดต่อข้ามถิ่นอีกทั้งเมืองแม่สายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากซึ่งโครงการนำสายไฟฟ้าสายเคเบิลทีวีลงใต้ดินนั้นจะทำให้เมืองแม่สายดูสวยงามสะอาดตาและเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยว
ซึ่งกิจกรรมภายในงานนะครับมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น วัฒนธรรมชาติพันธุ์รวมทั้งการแสดงของน้องๆนักเรียนเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะอันดีของท้องถิ่นอีกทั้งยังมีการออกร้านสินค้าชุมชนตลาดสร้างสุขตลาดนัดสถานศึกษาการแสดงผลงานของนักเรียนและก็พิธีตัดเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย
ด้านนายดุสิตวิยาพรผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าโครงการสายไฟฟ้าและสายเคเบิลลงสู่ใต้ดินทางเทศบาลแม่สายร่วมทุน 40% ครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมทุน 60% ใช้เวลาในการก่อสร้าง 360 วันซึ่งขณะนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว